รวบแล้วสองหนุ่มยะลาขายปืนให้เด็ก 14 ก่อนกราดยิงในห้างสยามพารากอน ตามล่าอีกหนึ่งราย จากเหตุการณ์ที่เยาวชนอายุ 14 ปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนแบล็งกันดัดแปลง กราดยิงภายในศูนย์การค้าสยามพารากอนเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนและคนทมานชาวเมียนมายังมีพนักงานของร้านค้าภายในห้างและประชาชนได้รับบาดเจ็บอีก5คน มีทั้งชาวต่างชาติและคนไทย ประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจปืนที่ใช้ก่อเหตุเด็กอายุแค่ 14 ปีได้มาจากที่ใด จากการตรวจสอบเชิงลึกของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าอาวุธปืนที่ใช้คือปืนกล็อก 19 เป็นแบล็งกันดัดแปลงยิงด้วยกระสุนจริงได้เยาวชนที่ก่อเหตุอ้างว่าสั่งซื้ออาวุธปืนและกระสุนผู้ขายทางออนไลน์ราคา10,000 กว่าบาทล่าสุดทีมสืบสวนนครบาลตรวจสอบจนทราบถึงที่มาของอาวุธพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาได้รวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันมีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังออกหมายจับมีการประสานไปยังชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 เพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน2รายนายสุวรรณขอสงวนนามสกุลอายุ 45 ปีและนายอัครวิทย์ขอสงวนนามสกุลอายุ 22 ปีทั้งสองมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งบนถนนเวฬุวันตำบลสะเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาและผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อทราบเพียงว่าอายุ 30 ปีรายละเอียดประเด็นข่าวติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์กลุ่ม Facebook ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองน้ำดื่มไดมอนด์พีผู้สนับสนุนโครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อยพื้นที่ดอนเมืองสั่งซื้อได้ที่โทร 097 359 0515 และ 065 498 2170 โค้ชเอก